สวัสดีค่ะนักเรียน สำหรับวิชาภาษาไทยป สอง ในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันในเรื่องมาตราตัวสะกด ครั้งนี้เราจะเรียนกันเป็นตอนที่สองค่ะ ก่อนอื่นเรามาทบทวนที่เรื่องมาตราตัวสะกดที่เราเรียนกันไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก่อนนะคะ มาตราตัวสะกดในภาษาไทย มาตราตัวสะกดมีทั้งที่ใช้ตัวสะกดตรงแม่ และมาตราตัวสะกดที่ไม่ตรงแม่ มาตรากอกาหรือแม่กอกา คือคำหรือพยางค์ที่ไม่มีตัวสะกด เช่น มา เสือ ตัว มือ เป็นต้น ส่วนมาตราตัวสะกดมีทั้งหมด แปด แม่ คือ แม่กบ แม่กด แม่กบ แม่กม แม่เกย แม่เกิว แม่กง แม่กน แบ่งได้สองแบบดังนี้ค่ะ ในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราก็จะเรียนไปในส่วนของแบบที่หนึ่ง คือมาตราตัวสะกดตรงแม่ คือมีการใช้ตัวสะกดตัวเดียวนะคะ มีอยู่สี่มาตราคือแม่กง ใช้งองูเป็นตัวสะกด แม่กม ใช้มอม้าเป็นตัวสะกด แม่เกย ใช้ยอยักษ์เป็นตัวสะกด และแม่เกิว ใช้วอแหวนเป็นตัวสะกด ในสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนกันในส่วนที่สองนะคะ คือมาตราตัวสะกดไม่ตรงแม่ มีตัวสะกดหลายตัวในมาตราเดียวกัน เพราะออกเสียงเหมือนตัวสะกดเดียวกันนะคะ มีอยู่สี่มาตราคือ แม่กล ใช้นอหนู ยอหญิง นอเนน รอเรือ ลอลิง ลอจุฬา เป็นตัวสะกด แม่กบ ใช้กอไก่ ขอไข่ คอควาย คอระฆัง เป็นตัวสะกด แม่กบ ใช้บอใบไม้ ปอปลา พอสำเภา พอพาน ฟอฟัน เป็นตัวสะกด และแม่กด ใช้ดอเด็ก จอจาน ชอช้าง ซอโซ่ ดอชฎา ตอประตัก ถอฐาน ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ธอธง ศอศาลา สอฤๅษี สอเสือ เป็นตัวสะกดค่ะ มาตราตัวสะกดแม่กน คือพยัญชนะที่เป็นตัวสะกดในมาตรานี้คือ นอหนู ยอหญิง นอเณร รอเรือ ลอลิง ลอจุฬา เช่น ช้อน บันได ยาสีฟัน โลชั่น บอล การบ้าน ตู้เย็น ปฏิทิน เหรียญ ตัวอย่างคำที่สะกดด้วยแม่กนค่ะ ช้อน กรรไกร ฟุตบอล เหรียญ แจกัน ตู้เย็น ฝน ปฏิทิน ผลไม้ บันได มาตราตัวสะกดแม่กก แม่กก พยัญชนะที่เป็นตัวสะกดในมาตรานี้คือ กอไก่ ขอไข่ คอควาย ฆอระฆัง เช่น กระจก หมวก พัก ตุ๊กตา กระติกน้ำ เนคไท สติกเกอร์ สุนัข ตัวอย่างคำที่สะกดด้วยแม่กก กระจก หมวก คุกกี้ ตุ๊กตา เนคไท สุนัข ตัวเลข เมฆ ดอกไม้ จิ๊กซอว์ มาตราตัวสะกดแม่กด พยัญชนะที่เป็นตัวสะกดในมาตรานี้คือ ดอเด็ก จอจาน ชอช้าง ซอโซ่ ฎอชฎา ตอประตัก ฐอฐาน ธอมณโฑ ฒอผู้เฒ่า ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ธอธง ศอศาลา ษอฤๅษี สอเสือ เช่น กระดาษ สมุดโน้ต หัตถ์ ไม้กวาด คีย์บอร์ด เตารีด โทรทัศน์ รถ เศษ เสด็จ ตัวอย่างคำที่สะกดด้วยแม่กด กระดาษ ไม้บรรทัด ไม้กวาด เพชร เสื้อเชิ้ต ตำรวจ ธนบัตร โทรทัศน์ พลาสติก ข้าวโพด มาตราตัวสะกดแม่กบ แม่กบ พยัญชนะที่เป็นตัวสะกดในมาตรานี้คือ บอใบไม้ ปอปลา พอสำเภา พอพาน ฟอฟัน เช่น โทรศัพท์ รูป ไมโครเวฟ ธูป กรอบรูป ทัพพี ตะเกียบ ตลับยา ตัวอย่างคำที่สะกดด้วยแม่กบ โทรศัพท์ ไมโครเวฟ ลิปสติก ธูป ตะเกียบ ทัพพี เทป ยีราฟ กรอบรูป ชูชีพ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับมาตราตัวสะกดไม่ตรงแม่ การบ้านวันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ นักเรียนหยิบสมุดขึ้นมาเขียนวันที่ได้เลย ให้นักเรียนเขียนคำในมาตราตัวสะกดข้อละห้าคำค่ะ ในวันนี้ที่เราเรียนไปสี่ข้อ แม่กล แม่กก แม่กบ แม่กด เขียนมาคำละข้อละห้าคำนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบในวิชาภาษาไทยเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณและสวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ